ไม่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  โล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 
ทำไมวันนี้มันน่าหงุดหงิดขนาดนี้เนี่ย อากาศก็ร้อน ชีวิตก็น่าเบื่อ อยากจะช้อปปิ้งซื้อของแพงๆ ใช้เงินเล่น จะหาของที่ถูกใจก็ไม่เจอ ทำไมคนสวยๆรวยๆอย่างฉัน ต้องมาเจอโลกที่มันโหดร้ายแบบนี้ด้วยนะ ฮ่า คนสวยเซ็ง
เป็นอะไรล่ะแม่หนูคนสวย
ใช่ค่ะ สวยและรวยมาก
อืม แต่ทำไมวันนี้ดูซึมๆ ไม่ค่อยสดชื่นเหมือนวันก่อนเลยล่ะลูก
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะป้า หนูรู้สึกไม่อยากทำอะไร เหนื่อยมาก สวยจนเหนื่อย อยากนอนหน้าสวยอยู่เฉยๆนี่แหละค่ะ เบื่อ ไม่มีอะไรได้ดั่งใจสักอย่าง
ยังสาวยังวัยรุ่นอยู่แท้ๆ บ่นเป็นคนแก่ไปได้
นี่ป้าจะมาพูดแบบนี้กับหนูไม่ได้นะ รอรับหมายสารจากหนูได้เลยค่ะ หนูไม่ใช่คนยอมใครง่ายๆนะคะ เห็นหน้าสวยๆแต่ไม่ได้ใจดี ใจสวยเหมือนหน้านะคะป้า
โอ้ยป้าก็แซวนิดแซวหน่อยนะลูก
โอเคค่ะป้า เวลาหนูเป็นเงินเป็นทองนะคะ ร้านนี้มีอะไรถูกใจหนูบ้างไหมคะ
นี่ไงกระเป๋ารุ่น limited พอจะถูกใจไหมลูก
โอ้ยรุ่นนี้หนูมีเป็นสิบใบแล้วค่ะป้า ถ้าจะมีแค่นี้หนูไปก่อนนะคะ
เดี๋ยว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 งั้นลองอันนี้ลูก
อะไรคะป้า
ไมโลไงลูก ลองก่อนสี่คนสวย ลองก่อนสี่คนสวย สวย
ค่ะป้า
ไม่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 
อร่อยดีมีประโยชน์แซ่บได้ ในราคาเพียงเจ็ดบาท ชีวิตม่วนจอยขึ้นกว่าเดิม ป้ารู้ดี
มวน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  มวนดีมีแหงถือใจอีหลี มาพี่มาพี่มาเต้นกันทวนทู